สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไทยไล่ทุ่งนะครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วครับออกบ้านมาหากินท่ามกลางบรรยากาศครึมๆครับ มาพ้อคุณตาเราเลี้ยงควายครับนี่มีแต่ควายโตดควายแม่นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆก็ได้จอดรถก็สิถามข่าวถามเขาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนเถอะครับตาเราเลี้ยง สบายๆเลยเป็นบ่ตาเอาตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
ตามีฉายามีชื่อบ่เจ้าอ่ะ
ชื่อว่าดอน
ตาดอง ฉายาตาดองควายงาม
เออ
แม่นบ่
เออ
อันนี้บ้านหยังตาเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง
ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเลียเขานี่ล่ะ
อำเภอหนองเรือแต่ว่าสำเนียงคือบ่คือหนองเรือแท้ตาเจ้าคนแถวนี้บ่
เออ อยู่สีเขียว
โอ้สีคิ้วโคราชว่ะ
เออก็เลยมีครอบมีครัวอยู่บ้านหนองแสง
โอ้ มาเป็นเขยบ้านหนองแสง
เออ มาเป็นเขยบ้านหนองแสงตาบ่ดีดอก
คนโคราช คนโคราชมาเป็นเขยอำเภอหนองเรือขอนแก่นแม่นบ่ตา
เออ เออ
เป็นจังไดคือได้มาเลี้ยงควายล่ะครับมรดกของตาแล้วบ่
มันไปเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้ก็เลย ไอ้มีเงินพอซื้อควายน้อยเลี้ยงก็เลยมาซื้อควายน้อยเลี้ยงสองแม่ก็ออกแม่แพร่ลูกมา
โอ้ แต่ก่อนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะแม่นบ่
เออแต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯล่ะตาบ่ดีหูบ่ดีขึ้นสูงบ่ได้กำลังขาบ่ดีแล้ว
ครับไว้เกษียณมาก็เลยปลดประจำการ
เออ
คิดจังไดคือว่าสิเลี้ยงควายควายสิสบายหรือสิเฮ็ดเป็นอาชีพได้บ่ตาเรื่องใด ในแนว
อาศัยว่าเลี้ยงไปพอได้ขายลูกมันได้ใช้ได้ซื้ออยู่ซื้ออยากไป
อ๋อ แต่ละปีเนี่ยเนาะ
เออแต่ละเดือนแต่ละปีไปจังซี่ล่ะ
เลี้ยงมาจักปีแล้วตานี่สิไปไสมีหัวบ่นั่น
เลี้ยงมา15ปีแล้ว
โอ
เออ้
เลี้ยงมาอยู่นี่15ปีแล้วเด้อซั่นน่ะ
เออ
ตอนนี้มีจักตัว6 ตัว
หกตัวแม่มันอยู่สามตัวเดี๋ยวนี้ที่ออกเดี๋ยวนี้
นี่อ๋อ นี่แล้วมีบักผู้ดอนคุ้มฝูงตัวบ่ใหญ่พร้อมนี้แม่นบ่ตา
เออ เออ
ไปเบิ่งใกล้ได้บ่ตา มันคุ้มผมบ่
ได้ นะ
เจ้าถือค้อนมันสิบ่แล่นหรือ
บ่บ่แดดมันหูกระดอกกระบ่ตีมันน่ะเกีย
โอ๊ย ติ ติ แล้วมันคาผิดคนแปลกหน้าดิโอ๊ย
ก็ถือกันไว้ซื่อ
ได้ถือฮ่มถือกันแดดกันฝนพร้อมติตามตกมื้อใดเนี่ยฝนน่ะ
เออกำลังถือมือนี่ละห่มก็ได้
ติมื้อวานนี่ติมันตกเนี่ยห้อยเนี่ย
เออมื้อวานนี่มันตก
โอ้เลี้ยง15ปีว่าติ
บางเที่ยจังใดอย่างหนึ่งเราย่านเข้าห่มบ่ทัน
ครับทยอยบ่อยมันหลายติตามันอยู่ประมาณนี้ติ
เออทยอย ออกเรื่อย
โอ้ออกก็ขายตัวผู้ติ
ปีหน้า ปีหน้านี่ก็สองตัวน้อยๆนี่ล่ะสิได้ปล่อยออกย้อนเป็นกล้วยเถิก
โอ้โอ้ควายผู้อ่ะ
เออ
นี่ละมองสิได้เงินแม่นบ่
เออนี่ล่ะ
นอกนั้นตัวแม่เอาไว้อนุรักษ์ไว้
เอออนุรักษ์ไว้พอได้ควายดอนหลายๆตัวเนี่ย
ครับ ควายดอนนี่มีเหล่ามีกอบ่ตาคืออ้วนดีแท้นี่แหละ
โอ้ยบ่ควายพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
เนี่ย ปลาอ้วนพบปันหมูเขางามๆ
คือแม่นจังใดก็บ่ฮู้เนาะเฮาถ่ายชีวิตเพิ่นมา
ติ โอ้ควายไทยชีวิตพร้อม
เออ เออควายถ่ายชีวิต
พี่น้องเบิ่งอ้วนพบปันหมูเลยกว่า
มาที่แรกนี่โอ้ยบ่กินหญ้ายายได้เฮ็ดขันห้าไปตั้งหัวให้
บ่ โอ้
เว้าแล้วค่อยกินหญ้าอ้วนดีพี่มันขึ้นมาได้ 3 เดือน้
ติ โอ เอามาเลี้ยงบ่ได้เอามาฆ่ามาแกงแม่นบ่
เออมาเลี้ยงไว้ตาเบิ่ง
บ่พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นงามงามพี่น้องอ้วนอ้วน
เออ ถึง <laughs>
แต่ว่ามันก็บ่สูงเนาะตาควายเพิ่น
เจ้าของก็มาค่อยดอน
ครับเขาฮิตพร้อมเด้ตา ตาพามาเบิ่งทางหน้าดูนี่คุ้มผมเนี่ย
เนี่ยเอาไว้มันบ่คุ้มดอก
โอ้อันนี้ดอนนี่ลูกเพิ่นเบิดติตาสองตัวเนี่ย
เออลูกเพิ่นเบิดละ
โอ้
ดอนเงยว่าขึ้นเด้อ
มีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มแล้วตัวซั่นเนี่ย
เอ้ย เงยขึ้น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 บ่นั่นดอกมันโหอยู่
เพิ่นว่ามัน โอ้เบิ่งพี่น้องอ้วนบ่ครับ
เออเป็นข้าวเป็นน้ำเนี่ยมันสิกินนะว่าให้กินนี่วางโพเลย
ติ โอ้นี่เดินเลี้ยงอยู่นี่ติตามีแปลงหญ้าบ่เจ้า
เออก็เลี้ยงเล่นนี่ล่ะแปลงหญ้าอยู่น้ำมันก็มีแต่ว่าหาให้พามันย่างเล่นกินเล่นไปก่อน
โอ้ ครับ โอ้ได้ออกกำลังกายเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู
เออ
เขางามงามพี่น้อง
<laughs>
ผู้น่ะเบิ่งตันเพิ่นจักปีแล้วเนี่ยตา
เออ
พ่อพันธุ์เจ้าเนี่ย
โอ้ จักเด้อบาดนี้บาด จำบ่ได้
โอ้แสดงว่าหลายปีเติบบ่รู้ซั่นนะ
หลายปีแล้ว7 ปี8 ปีแล้วล่ะ
ดอนสองตัวนี้ลูกเพิ่นเลยแม่นบ่
เออ
โอ้ให้
ลูกมันก็ขายไปสองเที่ยสามเที่ยแล้วตัวเถิก
พุ่นน่ะโอ้แสดงว่ามีอายุเติบแล้วจากวงเขาเนาะตาเนาะ
<laughs>
ปาดเขางามงามพี่น้อง อ้วนดีพร้อมแม่ตาแม่นบ่
เออ
บ่มีอันไทบ้านมาเอาผสมนำบ่ตา
มาแต่ว่าเอานำเพิ่นบ่หลายเด้อ500
โอ้500 เนาะ
ตัวหนึ่งถ้าบ่ติดก็มาทับเอาจนติด
นี่ เออมาวนมาโลด 500น่ะแม่นบ่
เอออยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ได้ว่าเพิ่นสิเหมารถเอาแก่มาเอ้ง
นี่ โอ ครับเบิ่งดูพุ่นผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์
<laughs>
แต่ว่าก็สิสูงประมาณ100เท่าใดคือตา140ถึงบ่นี่
วัดตะกี้มันตอนมันเป็นหนุ่มขึ้นกำลังขึ้นคอนี่ 120
ครับ โอ้120
เออเดี๋ยวนี้มันเท่าใดเด้อ
โอ้140พุ่นละ40กว่า
<laughs>
ความอ้วนความหยังมาเบิดหน้าตาหล่ออีหลีเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ความสูงเนาะเพิ่นเป็นควายพื้นบ้านเนาะตาเนาะ
เออ แม่น
คันผสมกับแม่ใหญ่นั่นบ่ตา
เออนั่นล่ะ
ใส่ลูกออกมาได้ตัวใดบัดนี้
อันนั้นก็แม่น
โอ้อีดอนนั่นน่ะ
เออ
โอ้ให้ลูกสูงใหญ่เนาะเป็นแม่
<laughs> ปีนั้นเขาให้70,000อีนี่เขาให้บักนี่เขาให้800,000นี่ปีกายนี่
เด้ โอ้ 800,000
เออ
800,000คือ80,000
800,000
เนี่ยโอ้
เออ
แสดงว่ามีคนเห็นในความหล่อเหลาคือผมอยู่ด้วยซั่นตา
เอ้าเขามาทายเอาทั้งภูเวียงทั้งนาเชียน มาแก่มาผสมเพียงสองตัวสามตัว
ที่เพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดเพิ่นก็อยากได้ลูกเพิ่นตา
เพิ่นว่าเขามันก็งาม
ครับหน้าหล่อเนาะ
รูปทรงมันต่ำก็จริงเตี้ยก็จริงแต่ว่าเอาแม่พันธุ์ใหญ่มาทับเอาอยากได้ตัวใหญ่แต่
ครับ โอ้ นี่ตาเห็นบ่
มันก็ใหญ่ไปนำแม่มันอีหลีอยู่
ป๊าด
เออ
เพิ่นให้เรา800,000เราบ่ขายเลยติตา
บ่ขายบ่ได้ดอกเอาไว้ทับเบิ่ง
โอ้มัน
ยังว่าบอกลูกบอกเต้าถ้าพ่อตายแล้วก็จะขายมันเด้อท่านดอก
โอ้ยเขาบ่เลี้ยงแล้วโอ้ขายโลดแล้ว
ให้มันอยู่นี่ล่ะท่านดอก
แต่แม่ใหญ่นั่นเด้วัดจักเที่ยว่าตาสูงเท่าใดน่ะ
บ่
เอาตามเจ้าลองมาจับเขาเพิ่นดูเพิ่นให้จับบ่
ให้จับ
ให้เบิ่งดูพี่น้องควายตัวละ800,000เราบ่ยอมขายนี่ครับควายพื้นบ้านนี่ได้ตัวละ800,000บ่ธรรมดาเด้แม่นบ่ตา
เออ มาเงยเออเงยเงยเงย
โอ้เท้ารอแท้เนาะเท้านี่เนาะเบิ่งหน้าเขาเพิ่นอีหล่ออีหลีนี่ครับแต่ว่าเพิ่นเตี้ยซื่อๆเนาะตาเนาะ
เออ เออ เออ
ชื่ออิหยังก็ตานี่
บักดอกฟ้า
ดอกฟ้า
เออเขาเอิ้นแต่บักดอกฟ้า
โอ้โหเพิ่นเอิ้นติเจ้าของบ่ได้ตั้งให้ติ
บ่หมู่มาทับ
โอ้หมู่มาทับเอิ้นบักดอกฟ้า
เอิ้นบักดอกฟ้าเงยหัวขึ้นถ่ายรูปนำเขาเสย
โอ้ ดอกฟ้าพระเอกประจำคอก ราคา 800,000 ตาบ่สนใจเลยแม่นบ่
บ่เลย
ติบ่แม่นว่าอยากได้ล้าน 2 ล้านก็เลยบ่ขายซื่อบ่
บ่แม่นเฮาเลี้ยงมาไว้ถ้าขายเอาเงินนะ เลี้ยงมาไว้ถ้าเพาะพันธุ์ออกแม่แพร่ลูก
โอ้ เนาะ
ถึงท้ายชีวิตมันมา
โอ้ นี่เป็นควายคุ้นพร้อมเด้แม่นบ่ครับ
เออ มันค้ำมันคูณ
โอ้ ไปเอามาจากโรงเชือดพุ้นติตา
เออ
โอ้ ก็
จ่อยจนจำบ่ได้ เวลาหนังหุ้มกระดูก เขาว่าซื้อมาหยัง เขาว่า
ติ
โอ้ย ซื้อมาให้มันค้ำมันคูณนี่ล่ะ ซั่นดอก
ครับ มันใหญ่มาอ้วนนำเจ้าเลยติบัดเนี่ย
เออ เลี้ยงได้ 3 เดือนเขามาให้ 60,000 แหม ซื้อมา 25,000
โอ้ มันก็มีเอกลักษณ์ในครอบความแสนลูกกันซั่น บ่มีคนกล้าให้เป็น 5 โอ 800,000 ดอกแม่นบ่ตา
เพิ่นมาถามทุกมื้อเด้ บ่ขาย
โอ้
เมื่อวานนี่ก็มา
เพิ่นสิเอาไปประกวดเป็นควายงามระดับใดหือ
เออ ได้ยินลางคนก็ว่าสิเอาไปโชว์เลี้ยง ปล่อยโชว์เลี้ยงรีสอร์ท
โอ้
มันบ่สนคนอยากเที่ยวนะ
ครับ
เออ
แต่ว่าอ้วนคือปั่นหมูเลยพี่น้อง อ้วนตัวปุเขานี่งามขนาดเด้พี่น้อง สูงเขาคันได้ความสูงนี่ โอ้ย สุดยอดเลยควายตัวนี้
เพิ่นว่าเอาไปแต่งนี่มันก็สิขึ้น
ครับ มันก็สิงามเนาะ
เออ เพิ่นว่าเอาไปแต่งน่ะมันขึ้น มันหล่อกว่านี้ว่าซั่น
อันนี้ถ่ายแบบบ้านๆ นี่เนาะตา น้ำก็บ่ได้ มาถ่ายตอนพ้อขี้ตมพอดีเนี่ยพี่น้อง เลี้ยง 15 ปี เคยเลี้ยงสูงสุดจักโตตา ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย
เลี้ยงแต่อยู่ระยะนี้ล่ะ
หกเจ็ดโตน่ะ
หกโต เจ็ดโต
ครับ
โตเถิกมันก็คัดออก
โอ้ ส่วนมากเจ้าบ่หมาน เจะได้แต่โตผู้
เออ ย่านเฮาเบิ่งบ่ทั่วถึงเวลากินหญ้า เฮานอนหลับนอนหยังมันสิชนกันฆ่ากันนะ ใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้นมาเนาะ
เออ
นี่แสดงว่าโตสิได้เงินกับสองโตนี่ละซั่นแม่นบ่
เออ
เถิกดอนโตหนึ่งกับลูกโตนี้แม่นบ่ตา
เออ
ลูกเพิ่นนี่เนาะ ดอนโตนี้เกิดจากแม่ตัวใดตา
จากแม่ตัวดำพุ้น
แม่ตัวดำหมดเลย
เออ ลูกดำนั่นก็ออกลูกอีดอน
โอ้ ดำนั่นก็ลูกดอน นี่ก็ลูกดอน
เออ
สองตัวนี้เป็นแม่สาวสิออกปีนี้
เออ ออกปีนี้ละ เดี๋ยวใกล้ๆ เกี่ยวข้าวนี่ละ
ครับ เกิดจากแม่นั่นเบิดตินั่นน่ะ
เออ
แม่ลูกแม่เข้าเบิดเลย
เออ
ตาย พี่น้องเบิ่งดู แต่ว่าได้ลูกดอนนี่สองตัว
ตั้งแต่เลี้ยงมาเงินบ่ขาดกระเป๋าเที่ยว บ่เข้ารายหนึ่งก็เข้ารายหนึ่ง
ครับ
ถ้าฝันเกี่ยวมันข่อยทำยามมันสิให้มันที่ฝันเกี่ยวมันโลด
โอ้ เพิ่นมาค้ำมาคูณเป็นของเจ้าอีหลีดัวน่ะ
เออ
สำพอเจ้าบ่ขายเลยแม่เนาะ โอ้ย มาค้ำมาคูณของเราอีหลีดัวซั่นเนาะ พี่น้องครับ เบิ่งดูพุ่นน่ะ กินสบายๆ โอ้ หน้าเพิ่นหล่อเด้พี่น้อง แต่เพิ่น
เออ
เพิ่นอ้วนดีได้ตัวน้อยซื่อๆ เนาะตาเนาะ
เออ ตัวน้อย
คันแม่นความสูงนี่เพิ่นสิได้จักล้านบ่นี่ สิบ่ 18 ล้านคือพระเอกควายดอนดังเพิ่นบ่เนี่ยตา
รูปหล่อแฮงๆ ตอนมันขึ้นคอทีแรกนะ
นี่ขนาดนี่ควายบ้านๆ แหม เพิ่นเป็นคนทางใดล่ะตา มากล้าให้เจ้าหลายแท้ เอา เพิ่นสิมองเห็นอีหยัง
เพิ่นว่าทางสุโขทัยว่าซั่น
เพิ่นเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ติ คือเพิ่นสิซื้อไปอนุรักษ์เนาะ
เพิ่นมาเทิงลูกเทิงหยัง เพิ่นว่าสิซื้อไปเลี้ยงว่าซั่น
โอ้ พุ้นแหมพี่น้องเบิ่งดู แต่ว่าหน้าก็หล่ออีหลีเด้ครับพุ้นน่ะ หุ่นแบบจ้ำม่ำดี บ่แม่นควายยักษ์ควายใหญ่ แต่ว่าหน้าเบิ่งดู เบิ่งทรงเขาดูครับพุ้นน่ะ คันเป็นควายยักษ์ควายใหญ่ทรงเขารุ่นนี้นี่ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยครับ เขางาม เขาเลงามขนาดเลย
มันบ่สนดอก บ่ต้องย้านมันดอก
ลาวได้เอาชีวิตมาแล้ว มาอยู่มาค้ำมาคูณ ลาวบ่ยอมขายเลยพี่น้องครับ
บ่ต้องย้านมันดอก มันบ่สนดอก อีหลี เจ้าไปจับฮอดหัวมันก็ได้ เอิ้น
ถ้าขายแต่
ดอนๆ ย่างเข้าไปจับหัว
ถ้าขายแต่รุ่นลูกรุ่นเต้าเพิ่นเนาะตาพุ้น
เออ
ผสมเมียดำก็ให้ลูกดอนเบิดเลยสองตัวเนี่ย
เออ
โอ้ ให้ลูกมาทั้งพ่อเด้อพี่น้องครับนี่ ผู้ใดมีแม่สูงๆ เอามาทับเบิ่งเด้อครับ
โอ้ย นี่ เสียดายลูกบักลุงเพชรนั่นแหม ก็เอามาทับมันใหญ่นำแม่
ครับ
เลยให้ลูกสาวไป ลูกสาวเลยไปขายลูกมัน สูงยาวแหม
ครับ โอ้ เบิ่งให้เบิ่งอ้วนๆ รีวิวพ่อพันธุ์เลยพี่น้องครับนี่ เจ้าดอกฟ้าว่าติตา
เออ
โอ้ ที่เป็นออกเป็นควายแคระบ่หื้อตานี่แหม
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ควายแคระโตบักใหญ่อ้วนๆ แหมเนาะ
เออ
ควายแคระที่ใหญ่กว่าควายแคระล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมไปแทกเบิ่งกัน เพิ่นบ่คุมผมแท้บ่ตา
เออ บ่ ดอน ดอน เอิ้นชื่อมัน
ดอน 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 ดอกฟ้า ดอกฟ้า
ดอกฟ้านี่
ฟ้าเอ้ย
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาแทกก่อน โอ้ เพียงราวนมผมนี่แหละพี่น้อง ผมสูง 180
ให้เพิ่นจับโลดโลด
จักหน่อยตาเราก็สิพาจูงอ้อมบ้าน โดยออกงานได้พุ้นเด้เนี่ยเนาะตา
แต่ว่าเจ้าไปจับลูกมันบ่ได้เด้ แพงลูก
ไผล่ะ ลูกเพิ่นกว่า
เออ
ว้าย
แพงลูกคักกว่าแม่
ว้าย มันเป็นจังได๋ มันเป็นตาจังได้แพงลูกคนนี้แม่ บ่แพงเจ้าของแม่พี่น้อง เอานี่ล่ะ ผมมาถ่ายกันตอนเที่ยงนี่มีเนาะตาแม่นบ่
เออ เดี๋ยวข้อยก็เที่ยวเข้าคอก
ครับ แล้วบัด โอ้ เดี๋ยวเข้าคอกนอนอีก
เออ
เลี้ยงวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะเนาะตาเนาะ
ก็สิตั้งเวลา ตอนเช้า 3 โมงเช้าสิปล่อย
ครับ
ให้มันนอนตอนเช้าจักหน่อย ยามคืนยุงมันหลาย มันนอนบ่อิ่ม
อ๋อ นอนบ่อิ่ม
เออ ปล่อยมาพอเที่ยงเที่ยวเข้าคอกนอน บ่าย 3 ปล่อย
ครับ นี่อยู่จั่งซี้ละ
5 โมงครึ่งเอาเข้าคอก
ครับ ชีวิตประจำวันแม่นบ่
เออ
พวกดูแลต่างๆ พวกวัคซีนวัคหยังดูแลเพิ่นอย่างครบถ้วนบ่ตา
เออ ไอ้เรื่องฉีดวัคฉีดยาก็บ่ค่อยฉีดให้มัน
อ๋อ
ย้านมันแพ้ยาทุกมื้อนี่มัน
ครับ
แพ้ยาหลาย ซ้อมเบิ่ง
ครับ ก็เลยเลี้ยง
เวลากินหญ้ากินน้ำ ทุกมื้อเขาฉีดยานำไฮ่นาบ่ อ๋อ นำป่าเขา ยาฆ่าหญ้า
ครับ
มันสิลงไหลลงมา ข้อย ครับ บ่ให้มันกิน
ครับ ก็เลยเลี้ยงจังซี่เลย โนนๆ เลย
เลี้ยงแบบลูกทุ่ง
เทคนิคของเราเห็นบ่พี่น้อง เลี้ยงแบบบ่ต้องใช้อาหารเสริม เลี้ยงหญ้าอย่างเดียวแม่นบ่
เออ มันสิกินวนจังซี่ล่ะมันบ่ย่างเด้
ครับ
ปล่อยมาเลี้ยง
โอ้ ควายมันเลี้ยงง่ายกว่างัวเนาะตาเพิ่นว่าเนาะ เอานี่ล่ะ ผมมาพ้อลาวข้างทาง ผมก็ถามข่าวถามคราวให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนำกันเนาะตาเนาะ
เออ
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามสิรับแขกบ่บู๊ เราก็ได้ คันผู้ใดสร้างมาก็ค่อยเว้ากันเนาะตาเนาะเอา
เออ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ